อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเป็นคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงจาก Diario As นะนัดที่ทีมเราจะเจอกับบายาโดลิดทางด้านโกก็จะเป็นกุกตัว แบ็คขวาก็จะเป็นลูคัสหรือคาบากาวนะ ส่วนเซนเตอร์ก็จะเป็นลูดิเกอร์กับมิลิเตานะ แล้วก็แบ็กซ้ายก็อาจจะเป็นฟานกาเซียนะครับผม กองกลางเนี่ยก็จะมีทางด้านทางขวามือก็จะเป็นบาเบเด้นะ ส่วนตัวยืนกลางก็จะเป็นชัวมินี่ แล้วก็ทางซ้ายมือก็อาจจะเป็นโมดิตนะครับ แล้วก็ตัวรุกสามประสานแนวหน้า ทางขวามือก็จะเป็นโรดริโก้ ตรงกลางเหมือนเดิมเลยคีเลียนเอ็มบัปเป้ แล้วก็ทางซ้ายมือวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม ที่เป็นคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของ Diario As นะ ไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่า ต่อไปเป็นอัปเดตการซ้อมของทีมเราบ้างดีกว่า ก็คือมีรายงานว่าทีมเราเนี่ยได้ทำการเข้าซ้อมที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเป็นครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะ อันเนี้ยคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็ซ้อมที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเป็นครั้งแรกด้วย โดยมีรายงานว่าตอนนี้ทีมเราเนี่ยพร้อมแล้วสำหรับที่จะดวลนะครับ วินีทำผมทรงใหม่ด้วยอ่า
หลอกแบบดิจิตอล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 
โดยในระหว่างการซ้อมเนี่ยอาดากือแลได้กล่าวไว้ว่าไม่มีที่ไหนที่จะเหมือนบ้านนะครับ
Nice.
มันต้องอย่างนี้สิไอ้หนูเองเนี่ยมีแวว แล้วก็ยังอยู่ในส่วนของอาดากือแลต่อไปนะครับ ทางสโมสรเราเรอัลมาดริดเนี่ยได้ที่จะต้องการบุกตลาดตุรกีอย่างจริงจังนะครับ โดยตอนนี้มีการเจรจากับทุกแพลตฟอร์มนะ คาดการณ์ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์คลั่งไคล้ในตัวของน้องอาดากือแลนะครับผม แล้วก็ทีมเราเนี่ยกำลังมองถึงกิจกรรมนัดพิเศษสำหรับทีมเราที่มีอาดากือแลอยู่ในนั้น อาจจะเจอกับทีมชาติตุรกีนะ หรือว่าทีมอะไรสักอย่างหนึ่งคงต้องรอดูต่อไปนะครับผม ถือว่าเป็นการตีตลาดตุรกีแบบจริงจังนะ ก็โอเคแหละทีมเราแล้วก็น้องก็มีฝีมือด้วยก็ต้องรอดูนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวน้องจู๊ดก็คือขออนุญาตอัปเดตข่าวสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวก่อน มีการรายงานออกมานะว่า ซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ยหลังจากที่ได้ทำการปิดหลังคาแล้วเนี่ยก็สามารถลดอุณหภูมิในหน้าร้อนได้ถึง แปด องศานะ แล้วก็ทำให้อุ่นขึ้นในหน้าหนาวอ่ะมากขึ้น แปด องศา ตามรายงานเขามองว่า นี่คือสนามที่ดีที่สุดนะ ทุกท่านมีความเห็นเป็นไงว่าสนามเราดีที่สุดในโลกหรือเปล่า สำหรับผมมองว่าตอนนี้สนามเราเนี่ยล้ำที่สุดในโลกแล้วนะ ต่อไปอัปเดตอาการของจูดบ้างดีกว่า ก็คือหลังจากที่จูดเจ็บไปเนี่ย จูดก็ได้ออกมาแถลงการนะ โดยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านแถลงการของจูดให้ฟัง ก็คือน้องจูดได้บอกว่าการที่พลาดเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่น้องจูดเนี่ยเกลียดที่สุดนะครับผม แต่ผมจะพยายามมองในแง่ดี บางทีร่างกายผมอาจจะต้องการการพักผ่อนเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหลังจากปีที่วุ่นวายมานะครับ ผิดหวังมากแต่ก็จะเชียร์เพื่อนๆในฐานะแฟนๆนะครับ จนกว่าผมจะกลับมาแล้วก็จะคืนฟอร์มที่ดีที่สุด ขอบคุณสำหรับข้อความและความห่วงใยนะครับ HalaMadrid โดยหลังจากที่จูดโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี บรรดาเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดก็เข้าไปส่งกำลังใจนะครับ คือคีเลียน เอ็มบัปเป้นะเป็นคนนำทีม โพสต์ประมาณว่าคีเลียนก็ให้การสนับสนุนคนของฉัน
เคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์คงเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง
เฟเด บาเบเด้ก็จะพูดประมาณว่าจะต้องกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ ส่วนวีนีพูดว่าน้องชายของฉันและคุณจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง บาฮิมก็พูดประมาณว่าน้องชายของฉัน นี่คือการแสดงถึงความเป็นครอบครัวของเรอัลมาดริดนะครับ
ฉลองให้กับครอบครัว
ใครจะบอกว่าทีมแตกวะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห โดยหลังจากนั้นก็มีรายงานจากมาก้านะครับ ว่าตอนนี้น้องจูดอ่ะอยู่ในกระบวนการของการฟื้นตัวแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบข่าวดีนะ ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็อยากจะบอกว่าผมเข้าไปดูในรายละเอียดการเจ็บของน้องจูดเนี่ย โอกาสการเจ็บของน้องจูดเนี่ย ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะของมนุษย์อ่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงส่วนตรงนั้นอ่ะ โดยปกติแล้วมันจะไม่มีกล้ามเนื้อ แต่จูดอะมี ก็เลยแบบทำให้ตรงนั้นนะเจ็บ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้จูดกลับมาไวๆ จะได้คืนฟอร์มนะ ในส่วนคนที่ลงมาแทนจูดก็อาจจะเป็นโมดริชหรือไม่ก็โรดริโก้นะ แต่ว่ามีข่าวว่าโรดริโก้อาจจะได้สวมเบอร์สิบแทนจูดอยู่ ก็คงต้องรอดูกัน หลังจากที่ไอ้จูดมึงเจ็บนะ มึงก็ยังมีแต้มบุญสูงนะ มึงแม่งไปถ่ายรูปกับคิมคาร์ดาเชียนเลย โอ้
Oh my God!
โห สุดยอด โอ้ วาสนาดี แล้วก็อัปเดตข่าวตลาดซื้อขายกันบ้างดีกว่า มีรายงานจากโรมาโน่เรียบร้อยแล้วนะว่าโรดริโก้จะไม่ย้ายไปไหน ก็คือโรมาโน่เขารายงานว่าในทีมเรอัลมาดริดเนี่ยไม่เคยคุยกันเลยถึงเรื่องการจากไปของน้องโรดริโก้นะ นั่นแสดงว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเชื่อใจในตัวของน้องโรดริโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ายืนยันแล้ว ปรบมือดีรออะไร มาถึงข่าวสุดท้ายมีรายงานนะว่าอังเดลูนินเนี่ยอาจจะต้องอยู่ที่นี่จนถึง สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับผม อ่า แสดงว่าไม่ย้ายออกทีนี้ก็เบียดตำแหน่งกับโกมือสาม น้องฟานกอนซาเลส สนุกแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างสำหรับข่าวที่นำมาเสนอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนแฟนๆชุดขาวกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ ส่วนแฟนๆบาร์ซ่านะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ ก็เรื่องของมึงไอ้